ช่วงนี้ก็ฟังบทเพลงของครูยอดรักสลักใจนะฮะ ผมจะร้องสดๆนะฮะ เพราะไปติดลิขสิทธิ์ที่ดนตรีเขาฮะ แต่ผมชอบเพลงนี้นะ พระคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจ ให้ผมดัง มา ขอ กราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่น การุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลัง ใจ น้ำใจ ไมตรี จากแฟนเพลงทุกทุกที่ ปราณี หลั่งไหล ผมขอ ฝากน้ำยอดรักเอาไว้ โปรดเป็นแรงใจ อย่างนี้เรื่อยไป ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่ง หรือดังกว่าใครใคร พระคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจ ให้ผมดัง มา ขอ องค์เทวา สถิตฟากฟ้ายิ่งใหญ่ คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง ก็กราบขอบคุณมากนะฮะก็ผม ชอบเพลงนี้มากๆฝึกมานานนะฮะ ขอบคุณจากใจนะครับ